ชีวิตด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็มีอะไรที่มันมีความสุขด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรที่มันได้คุยกันมันได้ลงล็อกกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้จบ อืม ค่ะเออสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์คืออะไรแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรที่แบบว่ารู้สึกว้าวไหมคะ9 ปี
จริงๆอะไม่มีไม่รู้ด้วยว่าทริปที่ไปฮ่องกงอะคือเป็นวันครบรอบ
จ้ะ
เพราะจริงๆคือครบรอบของเรามีเยอะมากเลยครบรอบงานแต่งโบสถ์งานแต่งเชียงใหม่ งานครบรอบครบรอบที่คบกันมาตั้งแต่ตอนแรกถ้าครบรอบที่คบกันมาก็ประมาณ10กว่าปีอย่างเงี้ย
ครับ
คือมีครบรอบหลายอย่างเราก็ไม่อยากจะมานั่งครบรอบอะไรบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นคือเหมือนเขาก็พูดขึ้นมาว่าเออวันครบรอบก็ไม่ได้มีของขวัญไม่ได้มีอะไรก็ทานข้าวกันเฉยๆก็มีความสุข
อืม
แสดงว่าเขาจะเป็นคนที่แบบจำได้เป็นหลักตลอด
เออจำได้
เขาจำได้แต่กระแตจำไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากเลยอ่ะเออวันเกิดลูกนี่ก็2คนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ เออกลายเป็นว่าบ้านนี้ผู้ชายใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆ
ผู้ชายเขาจะลงก่อนเขาจะรู้ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบอันนี้เป็นวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยความจำเขาจะดีมากค่ะไม่เหมือนเมียค่ะเมียก็
เออ อ่า อ่า
ค่ะ
ไปตามอายุ
<laughs>
9 ปีที่ผ่านมาเขาสม่ำเสมอยังไงไหมคะตั้งแต่ก่อนคบกันด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คือกระแตว่ามันดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะเพราะอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้เราจะ busy เรื่องของลูกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เราจะเลี้ยงลูกในช่วง4ปี5ปีแรกค่อนข้างเยอะแล้วก็เต็มที่กับลูกมากๆแต่ว่าพอลูกโตแล้วมันก็เริ่มจะมีเวลาให้กันมากขึ้นเริ่มจะรู้สึกว่าเออพอลูกเรียนเราก็จะไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นคุยกันมากขึ้นมันก็กลายเป็นเหมือน แทบจะเป็นเพื่อนกันที่คุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดใจคุยกันก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้แบบถึง9 ปีเรารู้สึกว่าแบบเราเลือกคนไม่ผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยเรามีความคิดแบบนี้ไหม
ดวงดีค่ะ <laughs> โชคดีค่ะก็
เออ <laughs> เออ
โชคดีที่ได้คู่ชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นของขวัญที่แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องโลกหลายใบนี่คือตัดไปเลยสำหรับคู่พี่แต่
เทรนเทรนเทรน
ลองมีสิคะ
ใช่ไหมคะ
อ่า
เราเอาสด
เราก็สวยอยู่ด้วย <laughs>
อ่า เออ
แต่จริงๆไม่ได้พี่หลุยไม่ได้มีเรื่องนี้ให้เราต้องห่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โอ๊ยไม่มีเวลาค่ะ
แต่
เออ
ไม่มีเวลาเลยค่ะแค่แบบเวลาที่แบบกิจกรรมลูกก็เยอะแล้วแล้วก็เวลาที่เราต้องแบบ
อืม
การเขาทำงานก็เยอะแล้วด้วยแล้วก็เวลาที่เราไปเที่ยวกันสองคนทานข้าวกันสองคนมันก็แน่นแล้วอะค่ะ
ใน part ของการทำหน้าที่คุณพ่อพี่แต่ประทับใจอะไรในตัวเขา
คือเขาเป็นคนแบบเขาเป็นคนจิตใจค่อนข้างดีค่ะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะแล้วก็เป็นคนแบบตามใจ
ค่ะ โอ้ไวยก็เหมือนกับสุดๆเหมือนกัน
อวยสุดๆค่ะ
อ่า <laughs> มันคือแบบเรื่องจริง
แต่ถ้ามีคนอื่นล่ะคะ
อ่า <laughs> เออเราน้องๆตอนนี้เขาแบบอยู่ในวัยกำลังน่ารักกับเหมือนมีความสามารถหลายๆอย่างที่พี่แต่แบบ
ค่ะ
เหมือนน้องเจ้าขา
เออ
น้องเจ้าขาเพิ่งได้รางวัลอะไร
เอออะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆคือเจ้าขาเขาจะเป็นเด็กแบบ energy ในการเรียนของเขา energy ในการอยู่โรงเรียนเขาเป็นคนอยู่เป็นนะคะคือเขาเป็นคนแบบคือกระแตไม่ห่วงเรื่องเรียนเลยแล้วเราก็จะไม่ค่อย push เขามากเพราะกระแตรู้สึกว่าเขาเอา อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนคนเล็กเนี่ยก็จะเป็นลูกผู้ชายแล้วคนเล็ก คือมันเป็นเรื่องปกตินะเด็กผู้ชายก็จะเป็นแบบซนอีกแบบหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกระแตก็เลยไม่ได้เน้นเรื่องของไม่ได้แบบไป push เขาเรื่องของการเรียนอะไรมากเพราะว่ากระแตคิดว่าผู้ชายยังไงก็คือผู้ชายอะแล้วไม่ได้เป็นเด็กคนโตอะคือมันจะแบบ peak สุดๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระแตก็เลยไปเสริมเรื่องของกีฬาเรื่องของกิจกรรมกีฬาอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วเขาก็ทำได้ดีค่ะ
อืมทั้งคู่เหมือนฉายแววเรื่องการแสดงเรื่องวงการบันเทิงด้วยนะน้องเป็นน้องเจ้าขาใช่ไหมแม่เพิ่งล่าสุดหนูเห็นทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ อ๋อร้องเพลงเหรอคะ
ร้องเพลง
เขาก็จะมีกิจกรรมร้องเพลงเขาก็จะมีกิจกรรมแบบคือทุกอย่างคือกระแตก็พยายามปูให้เขาเหมือนหว่านให้เขาว่าเขาจะชอบอะไรแต่ว่าคือสุดท้ายแล้วเขาก็มันก็จะมีความคือเขาก็จะมีความเป็นตัวของเขาเองเขาก็เป็นเด็กที่ชอบเรียนอะ ชอบจะมี mindset ของเขาอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็รู้ว่าเขาจะมาแนวนั้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยส่วนคนเล็กก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบถ้ากระแตดันกีฬาเขาก็ไปกีฬาดันดนตรีก็ไปดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆอยากให้มีหวังไว้ในใจบ้างไหมว่าถ้าเป็นไปได้แม่อยากให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบไหน
อาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ยเออทางนี้
มีความคิดค่ะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคือกระแตไม่ได้อยากเลี้ยงลูกแบบเกณฑ์บังคับ
เออ
แต่ว่าจะสอดแนม สอดแนมอย่างเช่นกระแตเป็นคนชอบออกรอบตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลุยส์ชอบออกรอบตีกอล์ฟแล้วกระแตก็คิดว่ากิจกรรมครอบครัว ต้องมีกิจกรรมหนึ่งซึ่งถ้าสมมติลูกโตเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปทำกิจกรรมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยกระแตกับหลุยเนี่ยก็เลยคุยกันว่า เน้นเกี่ยวกอล์ฟให้ลูกแต่ไม่ได้แบบเป็นนักกีฬาแต่ให้เขาตีได้ให้เขาตีสนุกเวลาแบบโตมาเอ้ย พ่อแม่ไปตีกอล์ฟกันออกรอบกันกระแตว่ามันกิจกรรมที่กระแตวางไว้ตั้งแต่ตอนแรก จนทุกวันนี้เขาก็ยังเรียนกอล์ฟอยู่แล้วกระแตคิดว่ากระแตก็แค่นี้กระแต happy แล้วคือเหมือนแบบ
ซึ่งเราก็ enjoy ใช่ไหม
enjoy แล้วก็อยากจะให้เขา happy ในสิ่งที่เขาทำแล้วก็กระแตเชื่อว่าคือเรียนอ่ะมันไม่สนุกหรอกค่ะเรียนกอล์ฟไม่สนุกแต่เวลาออกรอบมันสนุกแต่เวลาออกรอบเขาจะรู้สึกว่าอยากจะออกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ในแผนสงกรานต์นี้ทำอะไรกันดี สงกรานต์นี้ทำอะไรกันดี
ไปกระบี่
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 แผนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเรียบร้อย plan ยาวถึงปีหน้าเลยค่ะของลูกตั๋วแพงมากค่ะต้อง
เออ <laughs>
plan ก่อนล่วงหน้าค่ะ
เออค่ะโอเคขอบคุณ